เรากำลังจะบินไปที่ญี่ปุ่นกันค่ะจะนั่งสายการบินไทยไปนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่ฟุกุโอกะค่ะ เวลาในการที่ transit ในครั้งนี้ค่ะ ก็คือมีเวลา สอง ชั่วโมง ซึ่งเราจะเดินทางจากสนามบินที่เป็นสนามบินฝั่ง international ไปที่สนามบินภายในประเทศเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบว่า challenge มนุษย์อย่างหนึ่งเลยนะ เรามีไปต่อเครื่องต่อตอนเวลา สิบโมงนะคะ ตอนนี้เวลา แปดโมงห้าสิบ เรายังไม่ได้ไปกันที่ immigration เลย มัน เก้าโมงสี่สิบสี่แล้วอะแต่เราเพิ่งมาถึง terminal เองนะ ทุกคนรีบ เครื่องกำลังจะออก ฉันต้องวิ่งเหรอ ใช่
Nuchimaru。
ฮัลโหล ทักทายทุกคนค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ เรากำลังจะบินไปที่ญี่ปุ่นกันค่ะ เย้ไปเที่ยวกันอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้มีการเที่ยวที่แบบว่าตื่นเต้นขึ้นมาอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะขึ้นเครื่องจากที่ไทยนะคะ เราจะนั่งสายการบินไทยไปนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่ฟุกุโอกะค่ะ แต่ว่าสำหรับสายการบินที่เราจะขึ้นจากฟุกุโอกะเนี่ยคือจะเป็นสายการบินของอานานะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนแบบอีกสายการบินหนึ่งเลยเนาะ ก็เวลาในการที่ transit ในครั้งนี้ค่ะ ก็คือมีเวลา สอง ชั่วโมง แล้วคือความยากของมันก็คือทุกคน การที่จะแบบว่า transit ที่ฟุกุโอกะเป็นบินภายในประเทศใช่ไหมคะ มีเวลา สอง ชั่วโมง ซึ่งเราจะเดินทางจากสนามบินที่เป็นสนามบินฝั่ง international ไปที่สนามบินภายในประเทศเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบว่า challenge มนุษย์อย่างหนึ่งเลยนะ ก็เลยแบบว่าอ่ะได้โอกาสดีก็เลยตั้งใจว่าจะมาทำคลิปวิดีโอนี้ในการที่แบบเดินทางในครั้งนี้กันค่ะ งั้นไปกันเลยทุกคน ตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ คน gate ที่เราจะต้องไปรอขึ้นเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ เอส หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งค่อนข้างไกล ซึ่งจะต้องไปอีกอาคารหนึ่งนะคะ เราจะต้องอาจจะต้องแบบนั่งรถไฟเพื่อที่เชื่อมไปอีกอาคารหนึ่ง ซึ่งไกลมากๆ ก็เพิ่งเคยรู้ได้แหละว่าสนามบินสุวรรณภูมิไกลขนาดนี้ ก็เลยตั้งใจว่าจะมาซื้อน้ำกินก่อน ทุกคนจะบอกว่าเราออกมาซื้อของใช่ไหม แล้วเราเห็นเออแล้วเราอยากกินน้ำมากๆ แล้วมันหาร้านแบบซื้อน้ำไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยไปเจอร้านหนึ่งเว้ย โทษ
ไปวัด
ทุกคนดูขนาดแค่นี้นะคะ ร้อยเจ็ดบาท อ่า แต่มันก็เป็นน้ำแร่เนาะ อันนี้ก็เข้าใจได้ มันก็แพงอยู่แล้ว แต่ก็แพงเกินไปไหมอ่ะ แต่ก็เออเข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันอยู่ในสนามบินเนาะ <laughs> แพงมาก
รถไฟฟ้าสิ้นสุดการให้บริการ โปรดตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนออกจากรถไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าอัลฟา ริมหน้าต่างครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ บี ครับ
อันนี้จะเป็นเครื่องที่ลำใหญ่
ตอนนี้เครื่อง take off เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือวิวเมืองกรุงเทพของเรานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงญี่ปุ่นนะคะ นุชขอมาพูดถึง สาม เหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เราไม่สามารถต่อเครื่องได้ทันที่ญี่ปุ่น เหตุการณ์แรกนะคะ ก่อนที่จะบินกัปตันนะคะ ได้แจ้งว่าเครื่องบินเราเนี่ยจะ delay ประมาณ สามสิบ นาทีเลยด้วยกันค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่สองนั่นก็คือก่อนที่จะถึงสนามบินฟุกุโอกะนะคะ ไม่สามารถลงจอดได้ทำให้บินวนประมาณ สาม รอบถึงจะสามารถลงจอดได้นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่สามเนี่ยบนเครื่องเราเนี่ยมีผู้ป่วยด้วยนะคะ ซึ่งก่อนที่จะลงไปเนี่ยเราต้องรอให้ทางแพทย์เข้ามาเช็คอาการให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เราถึงจะสามารถลงไปได้ ซึ่งทำให้เรา delay ไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยด้วยกันค่ะทุกคน
เรามี ไปต่อเครื่องต่อตอนเวลา สิบโมงนะคะ ตอนนี้เวลา แปดโมงห้าสิบ เรายังไม่ได้ไปกันที่ Immigration เลย ต้องรีบแล้วอะ
หลังจากผ่านตม.และรับกระเป๋ามาเรียบร้อย เราก็ออกมารอรถเมล์ด้านนอกเพื่อที่จะไป terminal ที่บินในประเทศอะนะคะ ตอนที่เรารอกระเป๋าเนี่ยเราได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่า flight ที่เรามาเนี่ยเป็นเอ่อ flight ค่อนข้าง delay ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยจะให้เอกสารรับรอง flight delay มาให้เราเพื่อที่จะยื่นกับทางสายการบินมาให้นะคะ แล้วก็ตอนที่เราอยู่ในตม.แอบมาแชร์อะไรนิดนึง ครั้งนี้เรามาญี่ปุ่นแล้วเราเจอคำถามจากตม.ด้วยนะคะ แต่ว่าคำถามไม่ได้น่ากลัวค่ะทุกคน เขาก็จะเพียงแค่ถามว่ามาทำอะไร มากี่วัน แล้วก็มากับใคร ซึ่งคำถามไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะทุกคน เพียงแค่ตอบไปตามความจริงเท่านั้น ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก็แบบมาแจกประสบการณ์แบบโดนตม.ถามครั้งแรกค่ะทุกคน
ตอนนี้ รถเมล์มาแล้วนะคะ เราจะนั่งรถเมล์ไปที่ terminal กันค่ะ
จากอาคารฝั่ง International ไปที่อาคารบินในประเทศ เราจะนั่งรถเมล์ไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่ง flight ที่เราจะบินไปที่ฮาเนดะเนี่ย เราจะบินประมาณ สิบ โมง ซึ่งเวลาตอนนี้ก็ เก้า โมงกว่าแล้วค่ะ เรายังไม่ไปถึงที่นั่นเลย ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าวันนี้เราจะตกเครื่องกันหรือเปล่าค่ะทุกคน
มันเก้าโมงสี่สิบสี่แล้วอะ แต่เราเพิ่งมาถึง terminal เองนะ จะรอดใช่ไหม ทุกคน รีบ แต่อาจจะต้องวิ่งนิดนึง เพราะว่า เครื่องกำลังจะออก ฉันต้องวิ่งเหรอ ใช่
พอมาถึงอาคารบินในประเทศเราก็รีบวิ่งอย่างไวเลยค่ะ พอเราเช็คอินเอากระเป๋าฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คนเยอะมาก
ก็ต้องรีบขึ้นไปที่ gate ค่ะ เพราะว่าเวลาตอนนี้เครื่องใกล้จะออกแล้วนะคะ
ฝากเพราะมากตอน
ต้องรีบไปแล้วค่ะทุกคน
เสียดายอ่ะ ไม่เคยมาฟุกุโอกะแต่ว่า มาแป๊บเดียว แต่เดี๋ยวมาเที่ยวนะ ไม่หอบเลยอ่ะ เหนื่อย
あ、時間ない。はい、どうぞ。はい。
ตรวจสัมภาระเสร็จแล้วก็ไปที่ gate กัน แล้วขึ้น gate เสร็จอุ้ยพอดีเลย <laughs> ทุกคนใครจะเชื่อ เราขึ้นทันนะครับ นี่ธรรมดาที่ไหน เฮ้ย ไม่ต้องรีบแล้ว ขึ้นเครื่องกันครับทุกคน ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะบินไปที่ สนามบินฮาเนดะนะคะ โอ้รู้สึกโล่งใจมากทุกคนแบบ เอออย่างน้อยก็ทัน เพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันไม่ทันเนาะ เพราะว่าเข้าใจว่า flight เราอะบินประมาณสิบโมง แต่ว่าจริงๆแล้ว flight มันบินประมาณแบบสิบโมงสิบห้า ก็เลยแบบยังสามารถที่จะเข้ามาได้ทัน เป็น final call เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฮาเนดะกันนะคะทุกคน ทุกคนกล้องอาจจะซูมไม่ถึงทุกคนเห็นตรงที่บริเวณขาวๆด้านบน ที่มันนูนๆขึ้นมาไหมคะ ไม่ใช่เมฆนะ นั่นคือฟูจิซัง เราเห็นคือเราไม่สวยงามมาก นี่ขนาดเรามองจากด้านแบบ ทางไกลนะคะ ถ้าไปด้านใกล้ๆจะสวยขนาดไหนแต่วันนี้คือ หิมะค่อนข้างปกคลุมมาจนถึงด้านล่างเลยนะ สวยมาก ตอนนี้เรามาถึงสนามบินฮาเนดะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็ ถือเป็นว่าการเดินทางมาญี่ปุ่นรอบนี้ที่แบบว่าการเดินทางโชกโชนก็ทำเอาเราเหนื่อยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะก็วันนี้ก็ถือว่าแบบเออ มาถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคน มาไม่ใช่มาถึงญี่ปุ่นนี้มาถึงโตเกียวแล้วค่ะ เกือบจะไม่รอด ตอนนี้กำลังขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปที่พักกันนะคะทุกคนก็ถือว่าการเดินทางมาที่ญี่ปุ่นนะคะ โดยการที่แบบ transit หลายที่จากไทยไปที่ฟุกุโอกะ แล้วก็จากฟุกุโอกะมาที่ฮาเนดะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าหนักหนาสาหัสสำหรับเราอยู่เหมือนกัน แต่ว่าโชคดีที่แบบเราขึ้นเครื่องบินทันนะคะ ก็เลยทำให้แบบเออเรามาถึงฮาเนดะได้ตามกำหนดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นุชด้วยนะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่มาถึงนะคะ ทุกคนรอชมคลิปที่เราเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันได้เลยนะสำหรับใครที่ติดตามรับชมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Nuchimaru。